พียงแค่เหลือบตาเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นทั้งครูเป็นทั้งอาจารย์ และในขณะเดียวกันก็ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จปอพยุตโตเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ในสมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็น พระธรรมดา เป็นพระมหาธรรมดา โดยศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐ เป็นครูเป็นอาจารย์ในสมัยนั้น ถ้าใครที่อยู่ในดงพระศาสนาจะทราบชัดว่า ท่านทั้งสองเนี่ยเป็นคุณูปการต่อบวรพระพุทธศาสนาอย่างไม่น้อยอเนกอนันต์เลยทีเดียว แล้วเป็นภาพที่เป็นมงคลอย่างยิ่งจึงนำมาให้กับสาธารณชน ให้กับพุทธบริษัทได้ยนได้ชม กับภาวะวิกฤตของศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็ยังมี บูรพาจารย์ที่ควร คำนับ ควรเคารพควรนับถือ อย่างที่พระพุทธองค์ทรงได้ตรัสว่านิคันเฮนิกหะละหังปักคันเฮปักหะละหังข่มคนที่ควรข่มยกย่องคนที่ควรยกย่อง ดังนี้กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ และก็น้อม สวัสดีไปยังท่านศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐ ซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์ของเราทั้งสองท่านเลยทีเดียวนะฮะอนุโมทนาสาธุอย่างยิ่งด้วย